คุณว่าผีใน ประเทศอะไรน่ากลัวสุด
ผมว่าน่าจะเป็นพวกอินโดนะ
อินโด
อินโดกับไทยนั่นแหละ
งั้นแสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็มีความเชื่อเรื่อง ผี
ผมเชื่อครับใช่ เพราะมันมีครั้งหนึ่งที่เหมือนเคยเจอแล้วก็เรื่องเล่าขานกันเนี่ยก็มีเยอะมากบน flight อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทั้งเลโอเวอร์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ลูกเรือ
ครับ
flight นั้นอะผูกคอกับลูกบิดประตูทางสามีจะต้องมานำวิญญาณออกมาอะไรเงี้ยแต่เหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ทำให้ต้องมีเขาบอกว่าให้มีรูปนี้อยู่ทุกห้องดีกว่า มันจะเป็นรูปผู้หญิงนอนแบบนั่งกอดเข่าแล้วมองอีก
ในผมขอดูหน่อย รูปนี้
ใช่
นี่คือรูปสะกดวิญญาณ สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการอังคารคลุมโปง
สวัสดีครับ
Close Up ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาชาวคลุมโปงแล้วก็พี่เจมส์นะครับ ไปทำความรู้จักกับพี่ปอนหรือว่าปอนมาสเตอร์เชฟ
เฮ้ย
นี
รายการเรานี่เชิญระดับ
่
MasterChef เลยเหรอ
แน่นอนก่อนที่จะมาเป็นมาสเตอร์เชฟทำสจ๊วตมาก่อนใช่แล้ว 5 ปี
เดี๋ยวดูดีกว่าครับว่าคนดังระดับเชฟปอนนะครับหรือว่าอดีตสจ๊วตปอนเนี่ยเขาเคยเจอสิ่งลี้ลับที่เรียกว่าผีในรูปแบบสจ๊วตแบบไหน
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการอังคารคลุมโปง Close Up ครับคุณปอนเป็นไปยังไงมาเป็นเชฟได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าประวัติคุณตอนแรกเนี่ยคุณเริ่มต้นจากการเป็นสจ๊วต
ใช่ผมเป็นสจ๊วตมาก่อน5ปีแล้วก็ถึงมาสมัคร
อืม
MasterChef แล้วก็มาเป็นปอน MasterChef ของคนเนี้ยฮะ
อืม
จากสจ๊วตไปเป็นเชฟ
ใช่ฮะ
แล้วจากเชฟจะไปไหนต่อไหม
เชฟเป็นสจ๊วตมั้งฮะไม่ใช่อะไรเนี่ย
<laughs> แฟนคลับในรายการของเรานะครับเคยมาบอกว่าอาชีพที่มีสิทธิ์ที่จะเจอผี
อืม
อีกอาชีพหนึ่ง
มากที่สุดใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นหนึ่งใน top 5 ละกัน
โอเค
อ่าฮะ
นะฮะนักเดินทางก็คือหนึ่งในนั้นคือสจ๊วต
ครับ
คุณทำงานสายการบิน
อยู่ตะวันออกกลาง Middle East
บินแถวไหนครับ
จริงๆบินทั่วโลกเลยครับครอบคลุมทั่วโลกเลยทุกทวีปเลยดีกว่าใช่
อืม
เริ่มต้นเลยเรื่องของความเชื่อเรื่องของ จิตวิญญาณผีอ่ะคุณปอนมีมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
ตอนแรกแบบไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกลี้ลับอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่าตั้งแต่ได้ไปเป็นสจ๊วตเนี่ยเราได้เดินทางไปหลายประเทศ
อืม
แล้วก็ได้เจอแบบหลากหลายคนเนี่ยแล้วก็มีเรื่องเล่าขานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้มีแบบไปเจอเองบ้างก็ทำให้รู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกมิติหนึ่งที่คือเราไม่รู้หรือว่าเราอาจจะรู้แต่ว่าเราพยายามเลือกที่จะไม่รับรู้ดีกว่า
คุณเหมือนผมไหมบางครั้งเนี่ยเราเจอสิ่งที่
อืม
ลี้ลับ
อือฮึ
ครับ
คาดเดาไม่ได้แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะกู
ยังไม่ชัวร์ <laughs>
คิดไปเองหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ปอนก็พยายามคิดอย่างนั้นแต่ส่วนมากของปอนจะกลับกันของปอนจะพยายามเมาเพื่อที่จะให้หลับลง
อ๋
อ
ใช่เวลาเรา
อ
ืม
ไปแบบเลโอเวอร์สถานที่ต่างๆเงี้ยบางครั้งคือแบบเราได้ยินมาเยอะคือจริงๆอ่ะจิตปรุงแต่งเราอ่ะสูงจินตนาการเราสูงกันอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งเราได้ยินอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเรายิ่งคิดอ่ะมันยิ่งน่ากลัว
อืม
ก็เลยส่วนมากก็จะกงเหล้าแล้วก็หลับเลย
อืม
อ๋อ
ครับผมกินให้เมาให้หลับไปเลยคือจริงๆอ่ะการดื่มมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกลัวผีนะแต่ว่าเราอ่ะด้วยความที่เราอ่ะบินไปหลายประเทศเกิน UTC แต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วเราอ่ะอยากให้หลับแล้วคือเรา มันยากอะเราไม่อยากกินยานอนหลับไม่อยากอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เราก็เลยแบบดื่มเอาแล้วกัน
อืมก็เป็นวิธีทางออกของเรา
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็การหลับการนอนของคนเป็นลูกเรือนี่นอนไม่เป็นเวลาเลย
ใช่ครับสมมุติว่าเราบินกลับมากรุงเทพ ตอน บ่าย 2พรุ่งนี้ตี 5เราต้องตื่นละ
แสดงว่าวันหนึ่งนี่เราบินกี่รอบครับ
ใน1เดือนอ่ะปอนเคยบินเยอะสุดคือ150ชั่วโมงซึ่งถือว่าเยอะมากเพราะว่าเราบินยาวๆไง
อืม
flight ที่นานที่สุดที่เคยบินก็คือ flight ออกแลนด์กลับมาโดฮา
อืม
นิวซีแลนด์ครับกลับมาโดฮา18ชั่วโมง40นาทีพวกลูกเรือที่เป็นแบบชาติที่แบบมีหนวดอ่ะเขาโกนหนวดก่อน flight อ่ะจอด land แม่งขึ้นแล้วตอขึ้นแล้ว
<laughs>
ก็ตอขึ้นกันหมดแล้ว
อืม
นาน18ชั่วโมง40นาทีเหมือน1วันแล้วอ่ะ
คุณว่าผีใน ประเทศอะไรน่ากลัวสุด
ผมว่าน่าจะเป็นพวกอินโดนะ
อินโด
อืม
อินโดกับไทยนั่นแหละ
งั้นแสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็มีความเชื่อเรื่อง ผี
ผมเชื่อครับใช่ เพราะมันมีครั้งหนึ่งที่เหมือนเคยเจอแล้วก็เรื่องเล่าขานกันเนี่ยก็มีเยอะมากบน flight อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทั้งเลโอเวอร์ด้วยอะไรเงี้ยใช่
ครับ อืมสจ๊วตกับผีมันจะเกี่ยวข้องไงเราจะเจอผีในเหตุการณ์ไหนบ้าง
ก็คือจะเจอการที่เราไปเลโอเวอร์ตามโรงแรมต่างๆสถานที่ต่างๆเนี่ยอย่างที่ปอนเจอก็คือที่
อืม
จาการ์ตาครับ
จาการ์ตา
อืม
ใช่อินโดนีเซีย
ครับ
อินโดนีเซีย
ใช่ใช่ซึ่งจริงๆแล้วอินโดเนี่ยเขาจะเป็นแบบประเทศที่ค่อนข้างมีความเชื่อเรื่อง ผีเรื่องไสยศาสตร์อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าประเทศเขาเป็นประเทศมุสลิมนะครับใช่เขาจะมีความเชื่อของเขาอะไรเงี้ยคือวันนั้นน่ะปอนบินไปที่จาการ์ตาถึงประมาณตี
อืม อืม
1กว่า เราก็แบบเปลี่ยนชุดปุ๊บเราก็วิ่งไปห้องเพื่อน สั่งข้าวกินกันเพราะว่าหนึ่งโรงแรมมันจะมีความแบบวังเวงน่ากลัวโรงแรมเก่า
อืม
อืม
นึกภาพตามนะจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่กลางโรงแรมนะแล้วมีสระว่ายน้ำแล้วตึกมันก็จะเป็นตัวยูเนี่ยครอบตรงนั้น
เหมือนล้อมไว้
อ่า
แล้วเราก็ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของตึกแล้วห้องเพื่อนก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเงี้ยปอนอาบน้ำเสร็จปุ๊บปอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บปอนเลยหยิบ iPad แล้วก็วิ่งไปห้องเพื่อนสั่งข้าวกิน
ครับ
ก็กินข้าวกันปกติไม่มีอะไรก็คุยกันตามภาษาอะไรเงี้ยครับกินเสร็จปุ๊บเราก็จะแยกย้ายละเราก็เดินถือ iPad ระหว่างเดินอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างแบบ นานเหมือนกันในระหว่างที่เดินจาก ห้องเพื่อนไปห้องเราด้วยความกลัว เราก็เลยพยายามเปิดอะไรตลกตลกดูระหว่างเดิน
อืม
แล้วก็เปิด YouTube ใน iPad ไปถึงห้องเราปุ๊บเราก็ทำการสแกนบัตรติด ตืดเข้าห้องไม่ได้ลองอีกติดก็ยังไม่ได้เอาละเริ่มรู้สึกเริ่มเสียวสันหลังแล้วแล้วมันก็มืดๆนะครับตอนนั้นประมาณตี 2:30ตี 3เนี่ย
ก็คือเงียบหมดแล้วแหละ
ใช่เงียบหมดเลยแล้วคือแบบโหต้นไม้แบบ มีลมอะไรเงี้ยแบบโคตรบิ้วเลยบรรยากาศโคตรบิ้วเลยอะผมแบบ
อืม
<laughs>
เชี่ยเอาไงดีวะใจดีสู้เสือก็แบบทำเป็นลองอีกอ่ะก็ไม่ได้สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจเดินกลับไปห้องเพื่อน
ครับ
แล้วขอห้องเพื่อน บอกว่าเออขอยืมโทรศัพท์โทรบอก reception หน่อยเพราะว่าไม่อยากลงไปเองตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เราก็เลยโทรหา reception บอกว่าแบบเออห้องอ่ะเข้าไม่ได้นะเราก็เลยบอกห้องไปว่า room number อะไรตึ๊ดตึ๊ดเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวอีก5นาทีเจอกันที่ห้องอยู่เลยปอนเลยเดินจากห้องเพื่อนเดินกลับไปที่หน้าห้องปอนปอนก็รอเขาบอก5นาทีแต่ปอนรอประมาณ10นาทีอ่ะกว่าเขาจะมาแล้วคือแบบเชี่ยเราก็แบบเปิดสมัยก่อนก็เปิดดูแบบชิงร้อยชิงล้านเป็นต่ออะไรเงี้ยดูเพื่อที่แบบเราจะได้ไม่กลัวมี
เออ
staff ของโรงแรมขึ้นมาคนหนึ่งเป็นผู้ชายแบบผิวเข้มๆเลยดำเดินขึ้นมาก็คนน่าจะเป็นคน local ที่นั่นแหละคนจาการ์ตาเขาขอกุญแจห้องปอนที่เมื่อกี้ปอนใช้ติดอะแล้วมันไม่ได้เขา
อ่าครับ
ปอนเขาก็ติดก่อนรอบหนึ่งมันไม่ได้แล้วเขาก็หยิบ มาแล้วเขาก็สวดเลย
สวด
เออแล้วเขาสวดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นภาษาของเขาอ่ะแล้วบอกว่าเขาติดอีกทีนึงอ่ะแม่งเข้าได้เว้ยเพราะแบบ
เฮ้ย
แล้วกูจะอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงวะ
แสดงว่าเราอยู่คนเดียวครับหรือว่าอยู่เป็น
อยู่คนเดียวครับคือที่สายการ ทุกโรงแรมอ่ะจะห้องหนึ่งต่อหนึ่งคนเท่านั้นเลย
อ๋อ fix
ใช่
อ๋อ
นั้นเลย
ใช่จะไม่มีใครแบบอยู่กันสองคนอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าฮะ
ครับ
แล้วพอเข้าไปในห้องปุ๊บแบบชิบหายละทำไงดีวะเราก็เลยคืนนั้นเลยไม่กล้าปิดไฟนอนเพราะว่าข้างๆเตียงอ่ะมันจะมีตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งที่เป็นตู้ไม้เป็นซี่ๆแล้วเวลาเราเปิดตู้อ่ะมันจะมีไฟที่เป็นแบบ
อือฮึ
auto อ่ะที่แบบเป็นเซ็นเซอร์ใช่
ติดติดขึ้นมาอ่าฮะ
เปิดปุ๊บแล้วไฟติดเอง
ใช่แล้วเรายังไม่ทันเปิดเลยอ่ะแม่งเข้าไปห้องอ่ะไฟแม่งติดติดดับดับอ่ะไอ้ตรงตู้นั้นอ่ะปองแหละเชี่ยชิบหายละแล้วก็เลยเคยได้ยินเพื่อนอีกคนนึงก็เคยเจอที่นี่ปองก็เลยถามเพื่อนว่าทำไงก็แบบเท็กซ์ไปหาเงี้ยเพื่อนบอกว่าอ๋อให้เอาผ้าเช็ดตัวคลุมไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็น
อือหื อ
อืม
อ๋อวิธีของเพื่อนคือ
แล้วไม่พอแค่นั้นครับทีวีครับเปิดปิดเอง
เหรอ
ใช่คือแบบเรื่องทีวีเปิดปิดอ่ะคือเราอาจจะสัญญาณข้างห้องมันทะลุถึงกันหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็เลย
อืม
พยายามคิดในแง่นั้นมากกว่าแต่มันเปิดปิดเองทั้งสองสามรอบอยู่ปองก็เลยแบบเชี่ยหลอนมากแต่ด้วยความที่เราเหนื่อยทำ flight มาเหนื่อยเราก็เลยหลับลงครับใช่
อ๋ออันนั้นก็คือประสบการณ์
อื ม
จาการ์ตาจากตัวเอง
ที่ จากตัวเอง
ใช่
จาการ์ตา
จาการ์ตา
เวลาฟังเนี่ยมันก็ผมจะคิดสองมุมหนึ่งเลยเนี่ยผีสองเนี่ยความผิดพลาดทางเทคนิค
ครับ
อืม
มีเรื่องเล่าจากโรงแรมนี้จากคนอื่นไหมฮะ
โรงแรมเนี้ยคือด้วยความที่ปอนบอกคือมันมีต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากแบบน่าจะเก่าแก่เป็นร้อยๆปีอ่ะ
เอาโรงแรมมันมีหลายห้องอ่ะ
อืม
ทำไมต้องห้องคุณปอนวะ
ก็นั่นนะสิ
หรือว่าเพื่อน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 เชฟปอนมีเจอไหมครับ
เออ
มีเจอแต่เขาก็ไม่ได้บอกเลขห้องนะใช่ส่วนมากคือส่วนมากอะถ้าใครเจอห้องไหนเขาก็จะไปบอกกันในกลุ่มว่าแบบห้องนี้โรงแรมนี้ที่ประเทศนี้นะให้ระวังไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าแต่ละครั้งที่เราไปเราไม่สามารถเลือกห้องได้เลย
ไม่สามารถเลือกได้ครับใช่
โหมันคือการ random มากนะพี่
รอสมมติผมเป็นกัปตันนะใหญ่สุดในเครื่องบินก็กัปตันนะ
ก็ใหญ่สุดได้ครับสามารถ request เปลี่ยนได้ถ้าห้องไม่เต็มถ้าห้องไม่เต็มนะแต่ส่วนมากห้องจะเต็มเพราะว่าลูกเรือหลายสายการบินอยู่โรงแรมนี้เหมือนกัน
อ๋อ อื
อื
ม
ม
ไม่มีของขลังไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้โหน่าจะโดนขังเดียวฮะในห้องไม่มีของขังหรอกฮะ
ไม่ ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ครับผม
เป็นคนไม่ติดแบบความเชื่อเรื่อง
คือพกพระที่ป๊าป๊าให้ไปตลอดแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันผิดอยู่ในยูนิฟอร์มไงเราก็จะไว้ในกระเป๋า
อืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราไม่ได้ถึงขั้นกลัวขนาดนั้นที่เราแบบเราจะต้องเอามาห้อยตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเนี่ยก็มีภรรยาทำงานสายการบินอันคนเดียวคนเดียว
กี่คนฮะ อ๋อครับผม
คนเดียวครับ
<laughs> ดีนะยังทัน
สักพักหนึ่งเรียกไอปอนแล้วนะ
<laughs>
เขาบอกว่า บนเครื่องบินอ่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะบางครั้งเนี่ยบางครั้งอาจจะมีผู้โดยสารเสียชีวิตบางครั้งอาจจะมีการเดินทางพร้อมกับศพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีครับของเพื่อนปอนก็เคยมีเคสที่ผู้โดยสารflight น่าจะเป็น long flight น่าจะเป็น flight พวกแบบจากโดฮาไปอเมริกาอะไรเงี้ยผู้โดยสารก็เสียชีวิตบนเครื่องผู้โดยสารอายุเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
หัวใจวายเฉียบพลันอะไรเงี้ยก็มีเสียชีวิตคาตักเพื่อนปอนเลยก็มี
ครับ
โอ้โห
แต่ถ้า flight เต็มอ่ะมันเลือกไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องเอา ศพของผู้โดยสารอ่ะกลับไปไว้ข้างๆ seat แล้วก็ต้อง inform กับผู้โดยสาร เราทำอะไรไม่ได้เพราะ flight เต็มเราไม่สามารถเอาเขาไปไว้ในห้องน้ำหรือไว้ที่อื่นอะไรอย่างงี้ได้เขาเรียกว่ามันเป็นกฎของสายการบินนะว่ามัน
อืม
คือเป็น loose item ไม่สามารถเอาไว้ในห้องน้ำหรืออะไรอย่างนี้ได้คือเราก็ต้อง
อืม
อืม
ล็อกเขาใส่ seat belt ให้เขาเหมือนคนปกติทั่วไปตอนแรก
อ๋อเหรอแล้วก็แค่บอกผู้โดยสารข้าง
ใช่ครับ ใช่ก็ต้องขอโทษผู้โดยสารคนนั้นด้วยฮะว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เงี้ยจะโดน
อืม
complain ทีหลังอะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี้มันเป็นกฎใช่
ๆอืม
ก็คือต้องปฏิบัติตามกันไป
ใช่
ยกตัวอย่างเผื่อใครไม่เห็นภาพสมมติคนต้องการเสียชีวิตอ่ะผมก็วิ่งไปตามสจวตเขาเข้ามาช่วย
ครับเราก็
วิธีการก็
อืม
ทำ first aid เรียบร้อยทุกอย่าง declare แล้วว่าแบบเสียชีวิต
อืม พอเสียชีวิตเสร็จปุ๊บ
ไม่มี flight เต็ม
อ่าก็กลับมานั่งนี้
ใช่ครับ หรือไม่จริงๆสองคนก็ขยับแล้วก็ให้เขานั่งริมสุดก็ได้อะไรเงี้ย
แล้ว
อ๋อ
อ่าโอเคเราเลือกได้ว่าแต่เขาต้องนั่งข้างๆเรา
ใช่ครับ แต่เราก็ต้องนั่งข้างใครสักคนหนึ่งแหละ
ก็จะต้องอยู่ในแถวอยู่ดี
ยังไง flight time จากการเดินทางที่ต้องไปแบบไปอเมริกาไปอะไรเงี้ยใช้เวลากี่ชั่วโมง
จากโดฮาไปอเมริกาใช่ไหมครับก็ถ้าสมมติไปพวกเท็กซัสก็ประมาณ16ชั่วโมงกว่า
16ชั่วโมง
อืม
ใช่
อยู่ข้างๆกับคนตาย
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
ก็ถ้าเขาตายตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยตั้งแต่ take off เลยก็น่าจะนานอยู่ฮะจริงๆถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น flight เงี้ยเขาน่าจะ divert ครับบินกลับอะไรเงี้ย
อืม บินกลับ
อืม
ใช่ใช่
อ่าโอเคแต่ถ้าเกิดอยู่ระหว่างทาง
ส่วนมากจะเป็นระหว่างทางครับแบบ ไม่มีที่ land อะไรเงี้ยแล้วก็บินผ่านแบบพวกภูเขาพวกทะเลอะไรเงี้ยครับใช่
อื ม
แล้วศพมันจะมีการแบบ
เออ
แข็งตัว อะไรเหมือนในหนังไหมฮะ
ไม่แน่ใจเลยฮะไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นกับปอนเหมือนกัน
อืม
อื
<laughs> ใช่
ม
อ๋อเขาบอกว่าเวลาไปนอนในที่ที่พักอะครับเหมือนนอนในโรงศพจริงไหม
คือจริงๆใช่คือ อยากบอกให้ทุกคนฟังว่า bunk อ่ะมันคือที่ที่เราแค่สอดตัวเข้าไปนอนได้ มันจะเป็นแล้วแต่เครื่องครับถ้าสมมติอย่าง
หมายความ
Boeing ตอง7มันจะเป็นเครื่องที่มี space หน่อยเราสามารถนั่งแล้วค่อยนอนได้แต่ถ้าเป็นเครื่อง380A380
อืม
ที่เป็น double deck อะครับเครื่องใหญ่มันจะเป็นแบบแค่เป็นที่นอนเราแค่สอดตัวเข้าไป
อ่า
แค่นั้นเลยมันก็คือแบบ
อืม
ถ้า
คล้ายๆเอาจริงคล้ายๆโรง
พูดให้คนเห็นภาพเนี่ย ก็คือนอนในแคปซูล
ใช่
อันนี้คือภาษาสวยแต่ลักษณะแคปซูลนะมันเหมือนโลงศพ
อืม ครับ
ลักษณะมันไม่ได้เหมือนโลงศพครับแต่แค่ไซส์ของมันอะเหมือนลักษณะแบบ
มันพอดีตัว
ใช่มันพอดีตัวเกินไป
แล้วแยกหญิงชายไหมฮะ
จริงๆอะสายการบินปอนมันไม่ค่อยมี seniority เท่าไหร่คือใครจะเข้าก่อนเข้าหลังได้หมดเพราะมันเป็นสายการบินที่แบบ
อืม
multicultural ครับมีแบบ
อ่า
หลากหลายสัญชาติอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้แสดงว่าเพื่อนของเราก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นนานาชาติ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็มีความเชื่อเรื่อง ผีแตกต่างกัน
ใช่
เคยได้ยินอะไรแปลกๆจากชาติอื่นๆไหมฮะ
หลายๆคนที่พูดทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติว่าแบบ เอ้ยมันเป็นเรื่องจริง
เออ
คือรู้อยู่แล้วว่ามันมีคนเล่าให้ฟังมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมี การฆ่าตัวตายอยู่ในโรงแรมครับในห้องห้องหนึ่งนี่โดยที่
อืม
ลูกเรือ flight นั้นอ่ะไม่รู้ปอนไม่แน่ใจว่าสัญชาติอะไรแต่ที่ได้ยินมาเขาบอกคนไทย ว่าผูกคอกับลูกบิดประตู คือจริงๆอ่ะวันนั้นเขาต้องทำ
เป็น
flight ต่อละแล้วคือเหมือนว่าทุกคนลงมาแบบที่ล็อบบี้หมดละแต่ขาดลูกเรือคนหนึ่งเขาก็เลยขึ้นไปตามขึ้นไปปุ๊บปรากฏว่า ล็อกห้องล็อกโซ่อย่างเงี้ยแล้วก็ผูกคอตายอยู่ตรงลูกบิดประตู
อืม
ใช่
อืม
ครับ
อันเนี้ยคือที่ได้ยินมา
อ่า
เสร็จแล้วมันจะมีรูปภาพอยู่รูปหนึ่งครับที่เหมือนเขาเอาไว้สะกดวิญญาณอยู่ที่นั่นอ่ะคือคนนี้เสียชีวิตไปปุ๊บทางสามีจะต้องมานำวิญญาณออกมาอะไรเงี้ยแต่เหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ทำให้ต้องมีเขาบอกว่าให้มีรูปนี้อยู่ทุกห้องดีกว่า คือเขาเหมือนอยากจะพาดวงวิญญาณกลับแต่ว่าไม่ได้พากลับแต่คือเขาบอกว่าให้เอารูปอ่ะ ต้องมี ที่ห้องทุกห้องรูปนี้
แสดงว่าใครไปนอนที่โรงแรม
ส่วนมากจะเจอ
ที่แฟรงก์เฟิร์ตรูปนี้จะมีรูปนี้
จะเห็นทุกรูปใช่มันจะเป็นรูปผู้หญิงนอนแบบนั่งกอดเขาแล้วมองนี่
ในผมขอดูหน่อย
อืม
รูปนี้
ใช่
นี่คือรูปสะกดวิญญาณ เหตุการณ์ที่คุณปอนไปเจอหรือว่าเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับโรงแรมเนี่ย เขาว่าคนที่เจอเขาเจออะไรกันครับ
ส่วนมากเขาจะเจอบอกว่าเหมือนแบบว่ามีสายตาจับจ้องอยู่ในห้องตลอดเวลาแล้วก็แบบคอยมาแบบเดินข้างๆเตียงอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้
อืม
อืม
แบบตกใจอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
หลายๆคนเขาก็แนะนำให้เอาผ้าห่มไปคลุมรูปบ้างให้ถอดรูปลงมาแล้วพลิกเข้ากำแพงบ้างอะไรเงี้ยลูกเรือหลายคนก็ทำตามลูกเรือชาติอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ทำตามกันอะไรเงี้ยแต่ว่าปอนไม่ได้เจอด้วยตัวเองหรอกแต่ว่าเพื่อนก็เล่ามาว่าเป็นแบบนี้ครับ
บินมีไหมครับ
จริงๆแล้วอ่ะทุกๆ flight อะครับมันจะมีส่วนมากเขาจะมี cargo ใช่ไหมอย่างที่ทุกคนทราบส่วนมากของ flight ของ ด้วยความที่เขาเป็นสายการบินที่บินทั่วโลกเนาะ
ครับ
ทุก flight ใน cargo จะมีศพขึ้นมาด้วยตลอด ที่กัปตันเขาเล่ากันมานะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ก็น่าจะเคยได้ยินกันนะว่าลูกเรือเนี่ยก็เดินแบบเช็คผู้โดยสารว่าแบบอยากดื่มอะไรไหมหนาวไหมอะไรเงี้ยเราเหมือนผู้โดยสารก็ มีสามีเขานั่งหลับอยู่ผู้หญิงนี้เขาก็เลยบอกว่าแบบอ๋อเดี๋ยวขอผ้าห่มให้สามีฉันหน่อยได้ไหมพอดีสามีฉันหลับอยู่เขาหนาวมากลูกเรือก็เลยถามว่าหรือจะอยากจะดื่มอะไรแบบร้อนๆไหมอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวตอนสามีฉันตื่นอ่ะขอเป็นกาแฟ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำตาล2แล้วก็ครีม1นะ โอเคเงี้ยเขาก็แบบโอเคได้เดี๋ยวจัดการให้พอเห็นสามีตื่นปุ๊บลูกเรือก็เลยเดินเอาไปเสิร์ฟ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยภรรยาคุณให้ฉันเอามาเสิร์ฟเนี่ยเป็นกาแฟใส่ครีมหนึ่งน้ำตาลสองเนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่แต่ว่าภรรยาฉันเสียชีวิตตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะตอนนี้ฉันเขาอยู่ใต้เครื่องกำลังกลับมาด้วย
ครับ
เฮ
ลูกเรือก็เลย้แบบฮะ
ย
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แสดงว่าลูกเรือเห็นเลยว่าเป็นคนปกติเลย
ใช่อยู่นั่งข้างๆเลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
อ
แล้วปกืติเวลาเขามีการโหลดศพใต้เครื่องเนี่ยครับเขาจะมีการแจ้ง
ม
ส่วนมาก
พนักงานก่อนไหมครับ
ลูกเรือไม่ค่อยรู้ครับส่วนมากเขาจะแจ้งพวก flight deck เขาจะรู้ว่าขนอะไรกลับมาบ้างเนี่ย
อ๋อ
พวกกัปตันจะรู้ส่วนมาก
แล้วเขาไว้ตรงไหนอ่ะ
ใน cargo น่าจะใต้เครื่องเลยครับก็เหมือนที่โหลดกระเป๋าโหลดอะไรพวกนี้แต่ก็น่าจะมีห้องรักษาอุณหภูมิอะไรพวกนี้ครับ
อื ม
ฝั่งนู้นเขามีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณแบบไหนฮะ
แต่คือด้วยความที่เขาเป็นเมืองมุสลิมครับ ทุกจุดในประเทศอ่ะจะมีสุเหร่า ตั้งเต็มไปหมดเลยแล้วเขาจะละหมาดวันละ5เวลาเลยเสียงเราก็ตอนนอนอยู่สักตีสี่ตีห้าก็จะได้ยินเสียงแหละเสียง
อืม มาละเสียงระบาด
อืม
สวดเสียงอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเราเก็บไปฝันเลยว่าแบบได้ยินเสียงสวดขณะที่เราแบบอยู่เลโอเวอร์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ได้ยินอะไรเงี้ยใช่
อืมแต่ไม่เขาไม่เคยมาบอกใช่ไหมว่าผีมันจะมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย
มีแต่แค่รุ่นพี่เคยเจอแบบเห็นคนใส่ชุดเหมือนแบบ dish dash dish dash ก็คือเป็นคนที่ใส่ชุดเหมือนประจำชาติของกาตาร์ที่เป็นชุดสีขาวหมดเลย
อ่า
อ่า
ก็แบบอยู่ดีเขาหลับอยู่ตรงโซฟาแล้วเขาแบบ สะลึมสะลือตื่นขึ้นมาเขาบอกเอ้าเห็นคนเดินเข้ามาแล้วแบบอยู่ดีทะลุกำแพงเข้าไปเลย
อืม
เขาอาจจะละเมอก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเห็นจริงๆ
แล้วเขาทำไงต่อ
เขาก็สวดมนต์เลยครับ
คนไทย
<laughs> คนไทยครับรุ่นพี่คนไทย
แล้วคิดว่าการสวดมนต์แบบไทยๆเนี่ยมันจะสามารถช่วยเหลือปกป้องเราได้
ทั่วโลก
ทั่วโลกไหม
มันเพราะว่ามันแค่ฮีลใจเราเฉยๆอะเพราะว่าสมมติว่ามันเป็นผีมุสลิมอย่างเงี้ยเราสวดมนต์ภาษาไทยเขาก็ไม่กลัวปะครับผม
เออ เขามีของอะไรที่สามารถกันได้ไหมครับ
บอลที่บอลรู้ว่ามุสลิมเขาจะไม่เรียกผีเขาเรียกว่าชัยตอน
ชายตอน
ชัยตอนใช่จะเป็นแบบเหมือนแบบปีศาจเป็นแบบอะไรเงี้ยเขาเรียกกันเขาไม่เรียกผี
อ๋อ
ใช่แต่บอลไม่เคยเจออะไรแปลกๆนะ
อืม ครับ
มันจะมีอีก destination หนึ่งครับที่ปอนลืม mention ไปคือกาฐมาณฑุเคยได้ยินไหม
กาดมันดุ
อืม
ใช่เนปาล
เออเคยได้ยิน ในปาน
ในป่าน
คือเพื่อนปอนอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนเขาจะมี sense เพื่อนผู้หญิงคนไทยนั่นแหละเขาเจอตลอดเขาไปโรงแรมไหนเขาสมมติเขาก็จะเจอโดนดึงผ้าห่มโดนดึงอะไรเงี้ยแล้วเขาบินไปกาฐมาณฑุ กาฐมาณฑุก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮี้ยนมากๆเพราะมันมีสายการบินของไทยที่เคยไปตกที่เนปาลด้วยนะที่กาฐมาณฑุ
อ่าใช่ใช่
ใช่แต่ว่าเนี้ยเขาไปนอนโรงแรมตรงนั้นซึ่งโรงแรมเนี้ยแต่ก่อนเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
ครับ
อืม
ใช่แล้วเขาไปนอนปกติเขาก็โดนดึงผ้าอย่างเงี้ยเขาก็ชินแล้ว แต่นี่คือเขาก็ดึงยื้อกันมาสัก 2-3 ครั้งเนี้ยเขาบอกช่างแม่งละ ดึงผ้าไว้ตลอดเลยบอกว่าโดนดึงขาตกเตียงเลย
รอ
ใช่โดนไม่ดึงผ้าแล้วดึงขาแทนอะไรเงี้ยตกเตียงเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปอนก็ไม่เคยเจอกลับมาดูปอนเคยไปนอนครั้งหนึ่งก็ไม่เจอ
คุณปอก็ไม่เจอ
ครับเมาครับผม
อืม
เมาอะนี่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ากามาดูที่เครื่องบินตกนะครับคือ
ครับ
ลักษณะของสนามบินคือมันอยู่ในหุบเขา
ใช่เขาบอกว่าเป็นสนามบินที่take off landing อ่ะยากที่สุดเวลาบินอ่ะต้องใช้กัปตัน2คนปกติเวลาบินอ่ะมันจะใช้กัปตันคนหนึ่ง first officer คนหนึ่ง
อืม
แต่ด้วยสายการบินด้วยสนามบินเนี้ยเป็นสนามบินที่แบบค่อนข้างยากเขาจะใช้เป็นกัปตันทั้งสองคนเลย
ช่วยกัน
อืม
ช่วยกันดูเลย
ดูเพราะว่ามันต้องแบบ บินมาใช่ไหม
มันสั้นเหมือนรันเวย์มันสั้นหรืออะไรเงี้ยใช่
ต้องลงมาในหุบเขาแล้วรันเวย์สั้นนี่ตอนลงนะลงในหุบเขา
คือลงปุ๊บเราต้องเบรกเลย
ลงก็ต้องเบรกเลย
ถ้าติดตามข่าวตลอดนะครับไอสนามบินเนี่ยจะส่วนมากจะมีเครื่องบินเกิดเหตุกันเยอะ
เออแล้ว
อืม
ล่าสุดก็เพิ่งมีไปถ้าจะไม่ผิด
อืม ผีในความรู้สึกของคุณปอนคืออะไร
ผีคือสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราอยากเจอหรือไม่อยากเจอ
อืม
คือเราไม่ได้เชื่อขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่ปอนคิดว่าเขามีแต่คือปอนก็ไม่ได้เคยเจอแบบเขาแบบมาวุ่นวายกับชีวิตเรามาทำให้เราเดือด
อืม
อืม
ร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
สมมติถ้าเจอผีอ่ะ จะกลัวหรือไม่กลัวแล้วจะจัดการกับมันยังไง
มีคนเคยบอกผมว่าถ้าเจอผีอะได้กำไรนะได้กำไรชีวิตเลยนะปกติคุณจะดูหนังผีคุณต้องเสียตังค์นะอันนี้คุณได้ดูฟรีนะ
อ่า อ๋
อ๋อ
ใช่
อ เออ
แต่ก็ไม่ได้อยากดูครับผม
แล้วคิดว่า ผีน่าสงสารหรือผีน่าโมโห
แล้วแต่ว่ามาขัดขวางช่วงเรานอนหรือช่วงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าถ้ามาขัดขวางช่วงเรานอนก็น่าโมโหนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาแบบมาโชว์ตัวเพื่อขอส่วนบุญอะไรก็น่าสงสารปะ
อืม ครับ
ใช่
เอาวันนี้ขอบคุณมากครับประสบการณ์จากคุณปอน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ครับ
คุณปอนมีผลงานอะไรฝากได้เลยฝากลงฝากร้านฝากอะไรเลยฮะ
ได้ครับก็ฝากร้านนะครับชื่อร้าน Rules นะครับอยู่ตรงศาลาแดงซอย2นะครับเป็นร้านอะ ของปอนเองแล้วก็เป็นร้านอาหารสไตล์แบบ Japanese แต่ว่าฟิวชั่นแบบเอาเทคนิคของชาติต่างๆเข้ามาผสมเนี่ยครับก็อยู่ศาลาแดงซอย2เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับผมก็ไปทานกันได้
อืม
ฝากไว้ด้วยติดตามรายการอังคารคลุมโปง Close Up
ครับ
นะครับทุกวันอังคารที่1และ3ของทุกเดือนแหละใน YouTube ATime DoDee แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องที่อยากจะส่งให้เราไป
อืม
Close Up เนี่ยสามารถส่งได้ที่ไหนครับพี่เจมส์
ก็สามารถส่งมาได้นะครับผ่านทาง Facebook นะฮะของ Atime นะครับหรือว่าอีเมลก็ได้นะ
ครับ
closeup.atime@gmail.com นะครับ
ถูกต้องครับ
ทุกเรื่องราวของคุณนะครับเรายินดีจะเข้ามาพูดคุยกับคุณลองดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับทุกคน
ขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้ไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ